คือใบใหญ่มากเลยประมาณฝ่ามือดิฉันเลยนะเขาบอกว่าแมงดาหรือหางกั้งอะไรเงี้ยมันก็คือจะมีแหลมๆ
ตอนนี้กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบ
สามารถผสมกับน้ำหวานชนิดไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่ผิดกฎหมายนะคะบ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอ้ำทางช่องมินอาทีวีนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะพาไปรีวิวใบกระท่อมกันค่ะสำหรับใบกระท่อมนะคะ ก็ตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยนะเขาปลดออกมาจากพรบ เอ่มต้องห้ามอะไรประมาณนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ก็ ตัวที่เราได้มานี่ไม่แน่ใจเป็นพันธุ์อะไร มันก็หางกั้งนิดๆนะ แล้วก็ก้านเขียวสั่งซื้อมาจากทาง ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ได้ทั้งหมด ห้า ใบราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่คิดว่าทางร้านคงใจดีแถมมาให้ หนึ่ง ใบนะคะ ก็คือใบใหญ่มากเลยประมาณฝ่ามือดิฉันเลยนะคะ ก็โดยปกติเนี่ยเขาก็จะกินสดกันก็ได้หรือว่าจะต้มก็ได้สำหรับใบกระท่อมนี่นะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วทางภาคใต้นะคะ แต่เนื่องจากควบคุมอยู่ก็เลยแบบว่าเมื่อก่อนจะขายกันโลละ ห้าถึงหกร้อย บาทนะคะ ก็จะใช้ในการบำบัดผู้ติดยาเสพติดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ที่เห็นในคลิปนะคะ ที่ตอนนี้ก็จะขายกันประมาณใบละ ใบละ หนึ่ง บาทถึง สาม บาทอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าให้เอาแก่นมันออกนะคะส่วนก้านเนี่ยเป็นก้านเขียวหมดเลยไม่มีก้านแดงนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นชาร์ตให้นะคะ ว่ามันมีพันธุ์อะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพยายามแกะไอ้ตรงนี้ออกก่อน แล้วคือแบบเขาแกะยังไงให้ แกะยังไงให้ มันไม่ฉีกอะทุกคน ทำไมมันฉีกหมดเลยอะ เดี๋ยวเราจะเทสตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าดิฉันเป็นอะไรไปก็คือ เอ่ม รสชาติจะขม ขมขมนิดนิดรสเหมือนรสเหมือนใบไม้ค่ะทุกคน เปรี้ยวไหมไม่ค่อยเปรี้ยวนะ เปรี้ยวนิดนิด ขมหน่อยๆ รสชาติไปทางฟ้าทะลายโจรเหมือนกันนะ แกะก้านออกแล้วนะคะ แล้วก็ยีใบเป็นอย่างนี้นะคะ น้องก็จะแบบมีความเหม็นเขียวสมุนไพรอะนะคะ แล้วก็พอต้มไปเรื่อยๆก็จะกลิ่นนั้นก็จะหายไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็น้ำก็ยุบไปนะคะ ทุกคน แล้วดิฉันก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะใส่ เม็ดบ๊วยลงไปนะคะ ต้มต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ กลิ่นใบไม้ต้มอะค่ะทุกคน กลิ่นมันคือใบไม้ต้มอะค่ะ ก็คือจริงๆอาจจะกินสดก็ได้แต่เขาบอกว่าถ้าเรามาสกัด ถ้าต้มเนี่ยมันจะเหมือนแบบเราจะสกัดยางอะไรซัมติงออกไปได้ค่ะทุกคน นะ
สามารถผสมกับน้ำหวานชนิดไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ถ้านำไปผสมกับยาเสพติดหรือยาแก้ไอ มันจะผิดกฎหมายค่ะทุกคน ชิมยังกับชิมไวน์ อืม ขม ขมปี๋แล้วก็มีรสน้ำบ๊วยอ่อนๆ รสชาติก็จะใกล้เคียงกับ เหล้าบ๊วยนิดหน่อย เหล้าบ๊วยต้มกับใบไม้ ไม่เชิงเหล้าบ๊วย อืม ขมอะไม่ไหวมากอะขมปี๋เลยอะ ขมมากเลยอะมันคือแบบสมุนไพรแท้ๆ เดี๋ยวเราจะเทสกับน้ำตาลสดนะคะ อืม อร่อย เขาบอกว่าเวลาใส่เครื่องดื่มนี้นะคะ ก็คือจะไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ อืม รสชาติดีขึ้น ก็ยังติดลิ้นขมๆอยู่ แต่ว่าก็จะได้ความหวานช่วย ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันเลย เขาบอกว่า เอิ่ม หลายๆคนนะคะ ชาวเน็ตหลายๆคนนะคะ แนะนำบอกว่ากินกับโออิชิรสต้นตำรับอร่อยสุด เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน ประสบการณ์ใหม่ในชีวิต กินแล้วชีวิตจะเปลี่ยนหรือเปล่า ใครเป็นคนคิดก็ไม่รู้นะว่าให้เอา บ๊วยมาใส่ อืม จะมีความหอมค่ะ หอมชาเขียว อืม อันนี้ก็ใช้ได้นะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งกันดีกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ว้าว อืม ไม่เลว <laughs> อืม อันนี้ซ่าดีอ่ะ อืม สงสัยจะไม่ได้กินโค้กมานาน อร่อย รู้สึกว่าอร่อย เราจะกลับมาชิมอันนี้ใหม่ มันเหมือนแบบเครื่องดื่มในวงเหล้าเหมือนกันนะ พูดเลย เหมือน <laughs> อะไรนะ กระท่อมเริ่มทำงาน อืม อันนี้ก็อร่อยนะ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย เลือกให้ไม่ถูกเลยว่าแบบอะไรดีอ่ะ จะบอกว่า มันดีหมดเลยอ่ะทุกคน จริงๆนะ มันดีหมดเลยอ่ะ บางคนบอกว่า บาง ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็จะบอกว่า ชอบชาเขียวรสต้นตำรับมากที่สุด อืม อันนี้ก็คือมันจะหวานๆนะ อันนี้มันก็ซ่าดีอ่ะทุกคน สรุปก็คือน้ำต้มกระท่อมนะคะทุกคน ผสมกับน้ำหวานชนิดใดก็ได้ประมาณนี้นะคะ อร่อยทุกอันเลยค่ะ บ้าไปแล้วสำหรับใบสดนะคะ บางคนที่แบบกินจนชินแล้วเขาบอกว่ากินวันละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบใบก็ยังได้ แต่เราว่ามันจะเยอะไปนะคะสำหรับคนปกติกินแบบวันละใบก็พอแล้วค่ะ research ของมินอานะคะ ที่มินอาไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ กระท่อมนะคะก็จะพบมากทางภาคใต้ค่ะ แล้วก็บอกว่าก็จะมีต้นที่ใหญ่ๆ อายุประมาณแบบสี่สิบปีอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีอยู่ในเมืองไทยมานานแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เจอในเมืองไทยอ่ะเป็นสายพันธุ์ที่ดีกว่าจากทางมาเลอะไรเงี้ย ก็จากคนที่กินเยอะๆที่เขารีวิวกันนะคะทุกคน แล้วก็สายพันธุ์ของกระท่อมนี่นะคะ ก็จะมีแบบประมาณประมาณแปดสายพันธุ์บวกลบนะคะ ก็น่าจะบวกๆเนาะอันบนเป็นพันธุ์ไทยหมดเลยนะคะเจ็ดอัน แล้วก็อันล่างเป็นพันธุ์มาเลอันนึงนะคะ พันธุ์ก็จะมีก้านแดง ก้านแดงนะคะ พวกก้านแดงเนี่ยนะจ๊ะ ก็จะเมาค่ะ เขาก็จะบอกว่ามันจะเมาค่ะ แล้วก็จะมีก้างแดง ก้างเขียว หางกั้งนะคะ มีพันธุ์แตงกวากับเหรียญทอง อันนี้ก็จะเป็นก้านเขียวนะคะ แล้วก็ลักษณะที่เราไปอ่านมาที่เขาบอกว่าพันธุ์ไหนอร่อยหรือว่าอะไรเงี้ย เขาบอกว่าคนกรุงเทพอะค่ะจะชอบเหรียญทองหรือไม่ก็แตงกวานะคะ เพราะว่ามันจะแบบไหลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนใต้อาจจะแบบดุนิดนึงหรือว่าอะไรอย่างงี้ แต่เขาแบบ อ่าใบ ใบกระท่อมที่ดังนะคะ เขาก็จะดังที่จังหวัดชุมพรค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าที่เขาชอบกันก็คือแบบก้านแดง เพราะว่ามันจะต้องกินแล้วเมาดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ recommend แตงกวากับเหรียญทองนะคะ แล้วก็จะมีพันโพทอง ก็มีของมาเลอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน
หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย